สวัสดีครับผมทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นชื่อคลิปไปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาสอนครับวิธีการทำฉายา ซึ่งฉายานี้นะครับจะเป็นฉายาแบบ Limited Edition นะครับพลาดแล้วพลาดเลย จะไม่มีโอกาสทำซ้ำอีกรอบนะครับฉายานี้เป็นฉายาที่เกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง JUJUTSU KAISEN นั่นเองซึ่งเป็นการ collab กันระหว่างตัวเกมกับการ์ตูนนั่นเองนะครับผมฉายานี้จะมีวิธีการทำอะไรยังไงบ้าง
Okay.
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ครับแล้วไปรับชมวิธีการทำได้ในคลิปเลยครับผมโอ้โหท่าเท่จัดจ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการทำกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเมื่อเปิดเกมเข้ามาครับอยู่หน้าล็อบบี้ให้เรามองหาคำว่า ซี สอง เอส สี่ Season แล้วกดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามานะครับจะอยู่ในหน้า rank ของเรานั่นเองเราไม่ต้องสนใจครับให้มองไปที่มุมขวาของจอครับจะมีคำว่า Cycle การผจญภัยครับผมให้กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นเมนูต่างๆมากมายครับให้เรามองหาคำว่าความทรงจำ Cycle ครับเมื่อเจอให้กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ กดเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นไอ้ตุ่มหนอนชาเขียวนี่ไม่ใช่ตุ่มหนอนชาเขียวครับนี่คือนิ้วมือของซูคุนะครับผมเป็นนิ้วมือของตัวการ์ตูนในอนิเมะเรื่อง JUJUTSU KAISEN นั่นเองนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูอนิเมะเอาแล้วกันนะครับผมนิ้วมือของซูคุนะนะครับมีจำนวน ยี่สิบ นิ้วครับและแต่ละนิ้วนะครับจะอยู่ต่างสถานที่กัน นอกจากสถานที่ที่แตกต่างกันแล้วนะครับยังเป็น map ที่แตกต่างกันด้วยนะครับสิบ นิ้วแรกจะอยู่ map อิรันเกลนะครับสิบ นิ้วหลังนะครับจะอยู่ใน map ลิวิกนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเราหาไม่ครบเราจะไม่ได้ฉายานั่นเองนะครับต้องหาให้ครบ ยี่สิบ นิ้วนะวันนี้ครับผมจะมาสอนหาทีละนิ้วเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่นิ้วแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่านิ้วมือของซูคุนะนิ้วที่หนึ่งนะครับจะอยู่ใน map ของอิรันเกลที่ไพซันนั่นเองนะครับผมมันจะมีรูปมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ครับว่าอยู่ตรงไหนครับสำหรับนิ้วแรกนะครับผมจะอยู่ตรงไพซันเลยนะครับอยู่บนดาดฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูแล้วกันนะครับเป็นเมืองที่มีชื่อว่าไพซันนะครับให้มาตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วมองหาตึกที่สูงที่สุดครับผมมันจะเป็นตึกที่เอาไว้ขังนักโทษนั่นเองนะครับเมื่อเจอตึกแล้วนะครับให้เรานะครับเข้าไปในตึกครับแล้วเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าครับถ้าเกิดว่าเราเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าหรือว่าเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆก่อนจะถึงดาดฟ้าเนี่ยเราจะได้ยินเสียงครับเป็นเหมือนเสียงพลังอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังร้องเรียกเราอยู่นะครับผมนี่คือกล่องของซูคุนะครับที่บรรจุนิ้วมือของซูคุนะไว้นั่นเองนะครับผมเมื่อเราเจอกล่องแล้วนะครับให้เรากดเปิดครับภายในกล่องนอกจากจะมีนิ้วมือแล้วนะครับยังมีพวกอาวุธด้วยไม่ว่าจะเป็นเกราะหมวกหรือว่าปืน
Okay.
sniper เอ็ม ยี่สิบสี่ หรือว่า เอ็ม โฟร์ มีแบบสุ่ม drop ให้เราเลยนั่นเองนะครับส่วนนิ้วมือนะครับผมจะ drop เข้ามาในกระเป๋าเราเองโดยอัตโนมัติเลยจะไม่สามารถทิ้งได้นะครับแต่ว่าจะอยู่ติดตัวเราไปเพื่อทำภารกิจนั่นเองนะครับผมแค่นี้ฮะ นิ้วที่หนึ่งก็ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูนิ้วที่สองถึงนิ้วที่ยี่สิบกันเลยนะครับในนิ้วที่หนึ่งนะครับเขามีรูปภาพบอกครับว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่านิ้วมือที่สองตรงนี้นะครับจะไม่มีรูปภาพให้เราครับแต่บอกว่าอยู่ที่สคูลเป็นตำแหน่งครับและมีเบาะแสว่าถ้าฉันว่ายน้ำได้ก็คงจะดีในตำแหน่งที่เขาบอกนะครับเขาบอกว่าอยู่สคูลนะครับแต่เขาบอกว่าว่ายน้ำได้คงจะดีที่สคูลจะมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างๆนั่นเองนะครับผมเมื่อเราเข้าไปที่สระว่ายน้ำครับถ้าเกิดว่าใครใส่หูฟังนะครับแล้วก็เล่นจะได้ยินเสียงนะครับว่ามันมีเสียงกล่องของซูคุนะครับอยู่ในใต้พื้นนะครับที่เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้นี่เองนะครับผมให้เราทำการเปิดครับแล้วก็เก็บนิ้วของซูคุนะมาไว้ในกระเป๋าเราให้เรียบร้อยนะครับผมต่อไปครับนิ้วที่สามนะครับผมไม่ได้มีรูปภาพให้เหมือนเดิมครับแต่เขาบอกว่าเป็นตำแหน่งนะครับอยู่ที่ military และเบาะแสครับนั่นก็คืออยู่ในเงามืดนะครับของวัตถุโลหะขนาดใหญ่นั่นเองครับ military นะครับก็คือค่ายทหารนะครับถ้าใครเล่นจะรู้เนาะว่าจะมีวัตถุโลหะใหญ่อยู่อย่างเดียวครับนั่นก็คือป้ายโฆษณาตรงนี้นั่นเองครับผมมันจะอยู่ตรงใต้ป้ายโฆษณาครับตรงใต้บันไดขั้นแรกเลยนะครับผมอย่าลืมไปกดเปิดกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาฟาร์มที่นี่นั่นเองนะครับในนิ้วมือที่สี่นะครับผมจะอยู่ที่โพชิงกิครับเป็นเมืองหลักของเกมนี้เลยครับและเบาะแสครับอยู่ตรงจุดเลี้ยวของอุโมงค์ใต้ดินครับอุโมงค์ใต้ดินของโพชิงกินะครับผมจะมีอยู่สองฝั่งนะแต่ว่าให้เรามาฝั่งด้านบนตรงตัว ไอ นะครับผมเมื่อมาปั๊บเราจะได้ยินเสียงชัดเจนเลยครับว่ามีกล่องของซูคุนะอยู่ตรงจุดเลี้ยวของอุโมงค์ใต้ดินนั่นเองนะครับผมมาปั๊บไปเก็บครับแค่นี้ครับภารกิจของเราก็จะได้มานะครับในนิ้วที่สี่นั่นเองครับต่อมาครับเป็นนิ้วที่ห้าครับผมเขาบอกว่าอยู่ในตำแหน่งเมืองลูนนะครับเบาะแสก็คืออยู่ใต้กำแพงที่สูงที่สุดในเมืองลูนครับกำแพงที่สูงที่สุดในเมืองลูนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตรงนี้กันอยู่แล้วนะครับผมเมื่อขึ้นมาเราจะเห็นและได้ยินเสียงของกล่องซูคุนะวางอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมนิ้วที่หกของซูคุนะครับตำแหน่งครับอยู่ที่ Hospital ครับส่วนเบาะแสนะครับผมเป็นรูปภาพขึ้นมาให้เลยครับว่าอยู่บนหลังคาตรงป้าย Hospital นั่นเองนะครับผมอันนี้หาง่ายมากๆน่าจะหากันไม่ยากนะครับนิ้วที่เจ็ดนะครับผมก็มีรูปภาพให้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่เมืองยาร์ดนั่นเองนะครับผมเป็นเมืองที่มีโบสถ์อยู่ตรงกลางเมืองเลยซึ่งกล่องของซูคุนะก็อยู่ตรงโบสถ์ชั้นดาดฟ้านั่นเองนะครับผมผมเชื่อว่าเมืองนี้น่าจะรู้จักกันทุกคนอยู่แล้วเนาะในนิ้วที่แปดนี้นะครับผมจะอยู่ที่เมืองไมต้าพาวเวอร์ครับซึ่งเป็นเมืองที่มีปล่องนิวเคลียร์นะครับสองปล่องเป็นปล่องที่แตกกับไม่แตกนะครับกล่องซูคุนะจะอยู่ตรงปล่องที่แตกตรงใจกลางปล่องเลยนั่นเองนะครับผมต่อไปครับนิ้วที่เก้าครับจะอยู่ที่เมืองโครีนั่นเองนะครับจะอยู่ใจกลางเมืองโครีเลยซึ่งเมืองโครีจะเป็นหลุมนะครับและตรงกลางนี้นะครับจะมีกล่องของซูคุนะวางอยู่ให้เราเห็นอย่างเด่นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับผม และเข้ามาสู่นิ้วที่ สิบ ครับ ซึ่งเป็นนิ้วสุดท้ายใน map อีรันเจลนะครับ จะอยู่ที่เมือง Shooting นั่นเองนะครับผม จะอยู่ตรงเป้าซ้อมยิง สี่ จุดครับ จะวางเด่นเป็นสง่าเลย ให้เรามาเก็บตรงนี้ครับ แล้วก็จบ สิบ นิ้วแรกนะครับ มือซ้ายของซูคุนะ เราไปต่ออีก สิบ นิ้วหลังของมือขวาซูคุนะที่ map ลิวิกกันครับผม ใน map ลิวิกนี้นะครับผมก็ไม่ต่างกับอีรันเกลมากครับผมก็จะ drop ต่างที่ต่างเมืองกันไปนะครับ อย่างนิ้วที่ สิบเอ็ด นี้นะครับผมจะอยู่ที่เมืองลัมเบอร์ยาร์ดนั่นเองนะครับผมให้เรามาเก็บนะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับของเมืองเลยนั่นเองนะครับผมตรงขอนไม้ที่อยู่รอบๆเราตรงนี้นั่นเองนะครับในนิ้วที่ สิบสอง นี้นะครับผมจะอยู่ที่เมืองฮอลฮัสนั่นเองนะครับผมเป็นเมืองสนามมวยนะครับใน map ลิวิกนั่นเองนะครับใครเคยลงเมืองนี้เนาะจะรู้ว่าของค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับและกล่องนะครับจะอยู่ชั้นที่สามนะครับของสนามมวยในเมืองฮอลฮัสนั่นเองนะครับผมต่อไปครับในนิ้วที่ สิบสาม นะครับจะอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าโลดฟาร์มนั่นเองนะครับกล่องซูคุนะนะครับจะอยู่บ้านหลังแรกของเมืองเลยนะครับผมเป็นบ้านต้นของเมืองเลย ซึ่งเรานะครับจะมองเห็นและได้ยินเสียงได้อย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับต่อไปครับเป็นนิ้วที่ สิบสี่ ครับนิ้วที่หาได้ง่ายที่สุดแต่เก็บได้ยากที่สุดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเมืองที่เดือดที่สุดของ map ลิวิกเลยครับนั่นคือ Power Plant นั่นเองนะครับผมจะอยู่บนดาดฟ้าตึกตึกหนึ่งนะครับใน Power Plant นั่นเองนะครับบอกเลยหลายๆคนลงมาเนี่ยเก็บไม่ทันนะโดนยิงตายซะก่อนนะครับผมไอเมืองนี้โหดมากเลยนะนิ้วที่ สิบสี่ ว่าโหดแล้วนะครับเจอนิ้วที่ สิบห้า เข้าไปครับเขาบอกครับว่านิ้วที่ สิบห้า จะอยู่ที่มิสเตียนครับและเบาะแสของเขาจะอยู่ที่หลังคาที่สูงที่สุดในเมืองมิสเตียนนั่นเองครับนั่นก็คือจุดที่เดือดที่สุดนั่นก็คือตึกจิ๊กซอว์นะครับตึกที่สูงที่สุดของเมืองมิสเตียนนั่นเองใครลงมาแล้วต้องเจอกล่องนี้แต่จะเก็บทันไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับผมนิ้วต่อไปครับนิ้วที่ สิบหก ครับผมจะอยู่ที่เมืองบอมสเตอร์นั่นเองนะครับเบาะแสของเขานะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ปั๊มน้ำมันไร้ผู้คนครับอันนี้ไม่ยากฮะเมืองบอมสเตอร์มีปั๊มน้ำมันที่เดียวครับอยู่ตรงที่ผม mark เลยมาปั๊บคุณจะเจอเลยมันตั้งแบบโอ้โหเด่นแบบเหมือนไม่ซ่อนนะฮะเจอแน่นอนนะครับผมตรงนี้ใกล้แล้วครับทุกคนครับมาสู่นิ้วมือที่ สิบเจ็ด แล้วครับผมอีก สาม นิ้วสุดท้ายครับนิ้วที่ สิบเจ็ด นี้นะครับจะอยู่ที่เมืองไอซ์บล็อกนั่นเองนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆและจะมีโบสถ์อยู่ตรงกลางซึ่งกล่องของซูคุนะนะครับจะอยู่ใจกลางโบสถ์เลยนะครับเดินไปในโบสถ์เห็นแน่นอนนะครับผมอันนี้หาง่ายมากใครลงไอซ์บล็อกน่าจะเคยฟาร์มตรงนี้แล้วน่าจะเห็นกันผ่านๆตามาบ้างนะครับต่อไปนะครับเป็นนิ้วที่ สิบแปด นะครับจะอยู่ในเมือง Eastport นั่นเองนะครับค่อนข้างจะหาง่ายนะเพราะว่ามันมีรูปนะครับแล้วก็จะบอกตำแหน่งชัดเจนเลยว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับใครมาเนี่ยตามรอยรูปมาแล้วก็ลงที่เมือง Eastport น่าจะเห็นตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ ต่อไปครับนิ้วที่ สิบเก้า ครับผมจะอยู่ที่เมืองกอนฮัสนั่นเองนะครับเมืองนี้ก็ค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะแต่นะครับจะค่อนข้างซ่อนเนียนพอสมควรถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่สังเกตหรือว่าไม่ใส่หูฟังจะมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่ามันอยู่บนหลังคาถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านไปอาจจะเอ้ยเสียงอยู่ไหนหาไม่เจอเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมและเข้ามาถึงนิ้วสุดท้ายครับนิ้วที่ ยี่สิบ ครับผมนิ้วนี้นะครับจะอยู่ในเมืองชิปยาร์ดครับเบาะแสก็คืออยู่ท้ายเรือสีแดงนั่นเองนะครับผมคำว่าท้ายเรือนะครับไม่ได้หมายถึงว่าอยู่บนเรือนะครับซึ่งผมลองไปหาบนเรือแล้วไม่เจอนะครับต้องใส่หูฟังและฟังเสียงดูนะครับถึงจะรู้นะครับว่าท้ายเรือนั้นหมายถึงท้ายเรือจริงๆครับนั่นก็คือมันอยู่ข้างล่างของเรือครับอยู่ตรงตูดเรือจริงๆนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นกล่องที่ ยี่สิบ นะครับเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็เป็นนิ้วสุดท้ายของภารกิจนี้แล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนครับทุกคนดูถึงตรงนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับไปทำกันมาหรือยังหรือว่าทำก่อนที่ผมจะทำคลิปอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมผมขาดหล่นตกพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนวันนี้อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับภารกิจนี้ Limited Edition มีเวลาจำกัดหมดแล้วหมดเลยนั่นเองนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูถึงตรงนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามสตรีมสดได้ที่ Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมบ๊ายบายซิกแล้ว thank you for watching ทุกๆท่านครับ โชคดีครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
エロピイエオリバルバラヨカイセラヤビウルセビンクヤボエロピシラエイドタエイドマルブスカイバセイネコダンシンライエサライバンサリビリヒップププタップトゥアップヒップトキリアンネ。